นักเผยแผ่ควรฝึกใช้สื่อให้เป็นประโยชน์
แสงทองส่องฟ้ากระจ่างอรุณสวัสดิ์ ธรรมะจัดสรรใจ๋หื้อสดใส ลุกขึ้นมาพร้อมสติปัญญาไว เริ่มวันใหม่ด้วยเมตต๋าปาเจริญ ช่องธรรมเป๋นทีมทีวีออนไลน์ เจื้อมโยงสายใยธรรมนำจวนเจิญ แม้วันนี้ตางตี้ไปจะชันเขิน ใจ๋บ่เก้อหากมีธรรมก๊ำจุนตาง ละวางตุ๊กข์ปลุกใจ๋หื้อตื่นฮู้ ผ่อโลกอยู่ด้วยความแต๊บ่หมองหมาง สร้างกุศลผลบุญหนุนนำวาง หื้อใจ๋สว่างดังแสงทองของวันใหม่ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปทุกต๋น ขอไหว้สาต้านอาจ๋ารย์พระครูโสภณปริยัติ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร พระอารามหลวง ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่คณะศรัทธาญาติโยม พุทธบริษัทตังหลาย ตี้ได้ฮับฟังธรรมะรับอรุณในเจ๊าวันนี้ทุกท่าน ตางรายก๋านธรรมะรับอรุณได้รับก๋านส่งเสริมสนับสนุนจากหลายๆ ภาคส่วนตวยกั๋น ซึ่งโดยเฉพาะเครือข่ายพระสงฆ์พระนักพัฒนาชุมชนภาคเหนือ ออกอากาศเผยแพร่ตางช่องธรรมเป๋นทีมทีวีออนไลน์ยูทูบ ทางสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวจาวประชา FM 104.50 วัดฝายหินเจียงใหม่ ยูทูบทางธรรมเป๋นทีม IDTO แล้วก็ตางช่องวัดจอมคำปาโกด้าเจียงตุง แล้วก็ตางเฟซบุ๊กของท่านอาจ๋ารย์พระครูโสภณปริยัติ ท่านอาจ๋ารย์พระวิสิทธิ์วงศ์ใส ท่านอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ตางช่องสหายธรรมหลวงปู่เขียว มูลนิธิ 1016 เพื่อการกุศล มูลนิธิโพธิยาลัย โครงก๋านหมู่บ้านฮักษาศีลห้า โครงก๋านวัดประชารัฐสร้างสุข และตาง มจร วิทยาเขตเจียงใหม่ วันนี้ตรงกับวันอังคารตี้ 17 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ออก 1 ค่ำเดือน 6 เหนือ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย สภาพอากาศบนดอยต๋อนนี้อยู่ประมาณ 14 องศานะ ถือว่าหนาวเย็นปอสมควร ธรรมะจากยอดดอยในวันนี้ เจ๊าวันนี้อาตมาภาพ พระกฤษณชัย ปัญญาวัฒโน ประธานศูนย์เรียนรู้ละวะรัตนปัญญา ตำบลบ่อหลวง อำเภอฮอด จังหวัดเจียงใหม่ ได้มีโอกาสนำเสนอธรรมะผ่านทางสถานีกับรายการธรรมะรับอรุณ ญาติโยมตังหลาย ศูนย์เรียนรู้ละวะ หรือว่าฮ้องสั้นๆ ก็คือว่าศูนย์ลัวะนะ ซึ่งอยู่เขตตำบลบ่อหลวง มีปี้น้องญาติโยมสาธุชน ปี้น้องเขตลัวะเฮานั้นเนี่ย แปดหมู่บ้านตวยกั๋น เหมือนกับตี้ทุกท่านได้เกยรับฟังได้ยินเรื่องราวนะ ของชาติพันธุ์ลัวะ ซึ่งความเป๋นดั้งเดิมนั้นเกยอยู่มาก่อนเมืองเจียงใหม่ จ๋นกระทั่งได้แยกย้ายกั๋นไปคนละทิศคนละทาง บางส่วนนั้นขึ้นไปตางทิศเหนือ บางส่วนนั้นไปตางทิศตะวันออก บางส่วนก็มาตางทิศใต้เฮานะ ตั้งแต่เขตหางดงนะ สันป่าตอง ดอยหล่อ ฮอดนะ ลามไปเถิงปี้น้องตี้อยู่ในเขตแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน รวมเถิงปี้น้องลัวะตี้อยู่ในเขตอำเภอแม่แจ่ม ฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันเหมือนตี้อาตมาภาพได้นำกลุ่มศรัทธาญาติโยมจากศูนย์เรียนรู้ละวะรัตนปัญญา เมื่อประมาณช่วงต้นปี๋ตี้ผ่านมานั้น ได้มีโอกาสไปจัดแสดงในเรื่องของอาหารชาติพันธุ์ ก็มีปี้น้องหลายๆ ท่าน เปิ้นก็ถามว่า ลุกมาจากตังใดกา หรือว่ามาจากชนเผ่าไหน อาตมาภาพก็เรียนหื้อกับศรัทธาญาติโยมเหล่านั้นว่า มาจากบ่อหลวงนะ บนดอยบ่อหลวง แล้วก็ศรัทธาตี้มาตวยเนี่ยก็จะเป๋นปี้น้องกลุ่มชาติพันธุ์ลัวะ หรือว่าละเวอะตี้เฮาฮ้องตั๋วเก่า นี่แหละคือเป๋นสิ่งตี้เมื่อได้ยินกำว่าปี้น้องชาติพันธุ์ลัวะ เปิ้นต่างก็แปลกใจ๋ว่า ปัจจุบันนั้นลัวะเฮายังมีอยู่กา อาตมาภาพก็บอกว่าลัวะเฮาเนี่ยมีทั่วบ้านทั่วเมือง อยู่ตี้ว่าเปิ้นจะยังฮักษาจาฮีต หรือว่าฮักษาขนบธรรมเนียมประเพณี หรือวัฒนธรรมภาษาได้อยู่ก่อ ก็ได้อู้เอ่ยกั๋น เปิ้นบอกว่า โอ้ ได้ยินก้าในตำรับตำรา ได้ยินได้อ่าน นึกว่าปี้น้องลัวะเฮานั้นได้ห่างหายไปไหน ที่จริงแล้วเนี่ย เหมือนตี้อาตมาภาพว่า บ่ว่าจะโซนใต้ โซนเหนือ โซนทิศตะวันออก ก็มีปี้น้องลัวะเฮาได้อยู่ ฉะนั้นตำบลบ่อหลวงเฮานั้นก็ถือว่ามีกลุ่มชาติพันธุ์ลัวะเฮาอยู่แปดหมู่บ้านตวยกั๋น วันนี้เหมือนเดิมนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ขอเสนอกำลัวะแบบฉบับลัวะตำบลบ่อหลวงบ่อสลี กำว่า ยินดีล้วนหนึ่งนะ ยินดีล้วนหนึ่ง แปลว่ายินดีนักๆ ยินดีอย่างยิ่ง ยกตัวอย่าง หมู่เอ๊ะ ยินดีล้วนหนึ่ง หมายความว่าหมู่เฮาตังหลายนั้นยินดีนักๆ ขนาดนะ หรือว่ายินดีนักๆ อันนี้แหละจะเป๋นสำเนียง เป๋นภาษาของปี้น้องลัวะเฮาตี้อยู่ในเขตตำบลบ่อหลวง แล้วส่วนปี้น้องลัวะตี้อยู่ตังแม่แจ่ม หรือว่าอยู่ตังเขตแม่สะเรียงแม่ลาน้อย ภาษาบางกำก็มีความใกล้เคียงกั๋น บางกำก็ฟังกั๋นออก แต่ด้วยสมัยก่อนนั้น ระยะก๋านเดินทางหรือว่าถิ่นตี้อยู่อาศัย อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความเจริญบ่เต้ากั๋น ส่วนปี้น้องลัวะในเขตตำบลบ่อหลวงนั้นถือว่าเป๋นปี้น้องตี้อยู่ในเขต หรือว่าทางผ่านของความเจริญ ได้ฮู้ได้หัน แล้วก็ได้สัมผัสกับปี้น้องกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ บ่ว่าจะเป๋นคนเมือง หรือบ่ว่าจะเป๋นปี้น้องตางปกาเกอะญอ ซึ่งก็ได้มีก๋านแลกเปลี่ยน คนเฒ่าคนแก่ก็ได้อู้เอ่ยว่าสมัยก่อนนั้นเนี่ย เวลาลัวะตังบ่อหลวง เวลาจะไป ณ ที่ต่างๆ นั้นล้วนอาศัยก๋านเตียวหากั๋นญาติโยม บ่ว่าจะเป๋นก๋านเตียวลัดดอยคำ หรือว่าเตียวไปตังทิศเหนือนะ ซึ่งลัดเลาะป่าไปนะ เพื่อที่จะไปแลกเปลี่ยนนะ บ่ว่าจะเป๋นสิ่งตี้สามารถดำรงชีพได้นะ เครื่องปรุง เครื่องเคียงต่างๆ เสื้อผ้าก็นำมาแลกเปลี่ยนกั๋น ฉะนั้นอันนี้ก็เป๋นความเป๋นมาคร่าวๆ นะ ของศูนย์เรียนรู้ลวรัตนปัญญาได้ทำหน้าที่ในก๋านส่งเสริม ในก๋านอนุรักษ์ แล้วก็ในก๋านตี้สืบสานภูมิปัญญาต่างๆ หื้อกับทุกท่าน บางทีบางท่านเกยได้ยินจื้อมาพ่องละเนาะว่า เอ๊ะ ไปตังใด อยู่ตังใด อันนี้ก็นำมาสาธยายหื้อกับทุกท่านได้รับฟังโดยคร่าวๆ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย หลักคุณธรรมในก๋านพัฒนาคุณภาพจีวิตของเฮานั้นเป๋นสิ่งตี้สำคัญนักๆ นะ สำคัญมาก เพราะว่าคุณธรรมนั้นเป๋นรากฐานของก๋านดำเนินจีวิตตี้ดีงาม หื้อเฮานั้นได้เกิดความสุข หื้อเฮานั้นมีคุณธรรมในใจ๋ ตี้จะจ้วยหื้อเฮานั้นสามารถเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ได้ อย่างมีสติและมีปัญญา ต้องวงเล็บว่าอย่างมีสติและปัญญา เพราะว่าปัจจุบันนั้นสติล้วนมีความสำคัญในก๋านดำรงชีวิต ปัญญาก็ย่อมมีความสำคัญในก๋านดำรงชีวิตเหมือนกั๋น ในขณะเดียวกั๋นตี้เฮาใจ๊ชีวิตไปวันๆ เฮาจะต้องเจอกับปัญหาเรื่องราวอุปสรรคและสิ่งต่างๆ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเฮาขาดสติ ก็ย่อมตี้จะเกิดปัญหาตวยมา ขาดปัญญาในก๋านพินิจพิจารณา ก็ย่อมจะทำหื้อเกิดปัญหาตวยมา สองสิ่งนี้ล้วนเป๋นหลักตี้เฮาจะใจ๊ในก๋านดำเนินจีวิต ในก๋านประกอบจีวิตความเป๋นมนุษย์ ตราบเสี้ยงอายุขัยของเฮาแต่ละท่านแต่ละคน เมื่อเถิงขั้นนี้แล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เหมือนกับเมื่อวันตี้ 11 12 ตี้ผ่านมา ตางศูนย์เรียนรู้ลวรัตนปัญญานั้น ได้มีคณะของเชฟฟิลิป เอเชเบตนะ ซึ่งเป๋นพิธีกรรายก๋านตางช่อง 6 ประเทศฝรั่งเศส มากับคณะนะ มาถ่ายทำเกี่ยวกับอาหารชาติพันธุ์ลัวะเฮา ณ ศูนย์เรียนรู้ลวรัตนปัญญา และชุมชนลัวะตำบลบ่อหลวง สามหมู่บ้าน สิ่งเหล่านี้ย้อนทำหื้อเฮาหันว่า สิ่งตี้ศูนย์ได้สร้างมา ได้ดำเนินก๋านมา ได้สืบสานมาเป๋นระยะเวลา 3 ปี๋ ในพื้นที่นะ ต่างก็มีผลทำหื้อคนต่างบ้านต่างเมืองเปิ้นอยากจะเข้ามาศึกษา ฉะนั้นอันนี้คือศึกษาด้วยปัญญา เพื่อที่จะนำเอาไปเผยแพร่ เผยแผ่วัฒนธรรมตี้ดีงามของท้องถิ่น เป๋นก๋านส่งเสริมนะ วัฒนธรรมในด้านของอาหาร ในด้านของเสื้อผ้าหน้าผม ก๋านอนุรักษ์นะ เพราะว่าเฮาใจ๊ปัญญาในก๋านทำงานนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เมื่อมีปัญญา มีแฮงก๋าย มีแฮงใจ๋ ย่อมจะเกิดสิ่งดีงามหื้อกับชุมชน เหมือนเวลาจีวิตของมนุษย์เฮานั้น ศรัทธาญาติโยม วันเวลาผ่านไป ผ่านไปแต่ละวันนะ ตี้ผ่านมานั้นมีวันสำคัญหลายๆ วัน โดยเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์ ย่อมจะมีวันต่างๆ ผ่านไปอย่าง ยกตัวอย่างเช่น วันตี้ 14 กุมภาพันธ์ เป๋นวันวาเลนไทน์ ซึ่งเป๋นก๋านรำลึกถึงเซนต์วาเลนไทน์นะ นักบุญในศาสนาคริสต์ แล้วก็อู้เถิงก๋านแสดงเถิงความฮักนะ เป๋นก๋าน บ่ว่าจะเป๋นก๋านมอบดอกกุหลาบหื้อกั๋นนะ การ์ดนะ หรือว่าช็อกโกแลตต่างๆ ของขวัญ หรือว่ารับประทานอาหารร่วมกั๋น อันนี้แหละคือวันสำคัญของปี้น้องตางศาสนา แล้วก็ถัดมาแหมกำนึ่งนะ ก็มีเป๋นช่วงเทศกาลของตรุษจีน เป๋นวันปี๋ใหม่ของปี้น้องคนจีน อันนี้แหละเป๋นวันสำคัญของคนจีน แล้วก็วันตี้ 16 ตะวาตี้ผ่านมาเป๋นวันศีลใหญ่นะ วันแห่งสติ วันแห่งก๋านสั่งสมบุญ วันหยุดทำก๋านของยมโลกนะ วันตี้หมู่ญาติตังหลายตี้ได้ล้มหายต๋ายจากไปได้รอคอยนะ ก๋านอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลจากคนตี้อยู่เมืองมนุษย์นะ ฉะนั้นอยากจะนำเรียนทุกท่านว่า ตลอดระยะเวลา 1 ปี๋นะ วันเวลาของเฮานั้นย่อมจะเจอเหตุก๋ารณ์สำคัญ หรือว่าเหตุก๋ารณ์อะหยังได้หลายๆ อย่าง เฮาต้องทบทวนตั๋วเก่าว่า ใน 1 ปี๋นั้นนะ ตี้ผ่านมาเฮาได้สั่งสมบุญบารมี หรือว่าได้ทำความดีหื้อกับสังคม หรือได้ฮักษาศีล ศีลห้าเนี่ยเนาะ ได้ฮักษาศีลเนี่ย นักน้อยกี่วันหรือว่าเต้าใดนะ ถ้าเฮาได้ทำทุกวัน ศีลเป๋นเครื่องหมาย เป๋นปกตินะของคน ฉะนั้นเฮาได้ฮักษาศีลตึงวันตึงวันเนี่ย ศรัทธาญาติโยม ก็ย่อมตี้จะมีความน่าปลื้มอกปลื้มใจ๋นะ แต่ถ้าเกิดว่าฮักษาพ่องบ่ฮักษาพ่องเนี่ยนะ อันนี้ก็น่าแปลกใจ๋เหมือนกั๋น แต่ก็อยู่ตี้บุคคลนะ ศรัทธาตังหลาย บางท่านก็หาโอกาสนะ วันพระวันศีล เข้าวัดฟังธรรม หรือว่าสั่งสมบุญ แม้แต่บางท่านบ่มีโอกาสได้เข้าวัดฟังธรรม แต่ก็ยังมีโอกาสในก๋านฮักษาศีล อยู่บ้านอยู่จองเนี่ย บ่ไปเบียดเบียนใผ บ่ไปทำร้ายใผ หรือว่าบ่ไปทำหื้อใผเดือดร้อนนะ บ่ไปยุ่งกับอบายมุขตังหลายตังปวง สิ่งเหล่านี้ถือว่าเฮาได้ฮักษาศีล เพราะศีลเป๋นเครื่องหมาย เป๋นปกติของคนนะ แต่ถ้าเกิดว่าศีลพร่อง ศีลในตั๋วเฮานั้นมีปัญหา หรือว่าก๋านฮักษาบ่สม่ำเสมอ ขาดตกบกพร่อง ก็ย่อมตี้จะบ่มีบุญตี้จะมาเกื้อหนุนนะ ในจีวิตของเฮา เพราะว่าอกุศลต่างๆ นะ ย่อมจะเข้ามาแทรกแซงได้ตลอดระยะเวลา บ่ว่าจะเป๋นวันอะหยังก็แล้วแต่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ทุกๆ วันนั้นเฮาจะต้องมีสติเตือนตั๋วเก่าอยู่ตลอดเวลาว่า เมื่อร่างก๋ายนะ เมื่อจิตใจ๋เฮายังแข็งแกร่งแข็งแรง โอกาสตี้ทุกท่านนั้นจะได้มีโอกาสในก๋านทำคุณงามความดีนะ เฮาสั่งสมไปนะ เหมือนกับครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นได้บอกหลายๆ อย่างว่า บุญกุศลนั้นจะเกิดขึ้นได้นั้น เพราะอาศัยเฮาทำเองนะ อย่าไปรอก๋านอนุโมทนาอย่างเดียว ถามว่าอนุโมทนานั้นได้บุญก่อ ได้บุญ ศรัทธาญาติโยมตังหลายได้บุญ แต่บ่เหมือนกับเฮาลงมือทำ ถามว่าก๋านทำบุญนั้นจะต้องใจ๊จตุปัจจัยอย่างเดียว ก็บ่ใจ้นะ ใจ๊ความคิด สติปัญญา ก๋ำลังนะ บางเตื้อก้ายจากภารกิจตางบ้าน เฮาก็ไปกวาดลานวัดลานวา ไปทำความดีหื้อกับสังคมนะ หรือว่าอะหยังก็แล้วแต่นะ ตี้บ่ได้ไปเบียดเบียนใผ แล้วทำหื้อทุกท่านนั้นเนี่ยได้มีโอกาสในก๋านสร้างคุณงามความดี อย่างนี้ทำไปเต๊อะนะ ศรัทธาญาติโยม ถือว่าเฮาได้ทำปกติของเฮานั้นหื้อเป๋นปกติตี้เกิดประโยชน์นะ เกิดประโยชน์ เหมือนคนในโลกนี้นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ดังตี้ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นได้บอกได้กล่าวนะ มีอยู่สี่ประเภทเหมือนกั๋นนะ ประเภทตี้นึ่งนั้น เกิดมาในโลกนี้ สร้างแต่บุญกุศล ทำแต่บุญกุศลล้วนๆ ตั้งแต่เกิดจ๋นหมดอายุขัย บ่ว่าจะเป๋นทาน บ่ว่าจะเป๋นก๋านฮักษาศีล บ่ว่าจะเป๋นก๋านดำรงสติหื้ออยู่ในจิตตภาวนานะ ตั้งแต่ฮู้ความ ตั้งแต่สามารถอ่านออกเขียนได้ หรือบ่ว่าจะเป๋นก๋านสั่งสมบุญกุศลทุกวัน ทุกอาทิตย์ ทุกเดือน หรือทุกปี๋นะ บุคคลเหล่านี้เนี่ยจะเป๋นบุคคลตี้น้อยนะ ศรัทธาตังหลาย น้อย แต่ถามว่ามีก่อในสังคมบ้านเฮา มี แต่น้อยนะ ประเภทของคนในโลกนี้ ประเภทตี้สอง เป๋นบุคคลตี้เยียะทั้งบุญทั้งบาปนะ แต่บางเตื้อนั้นได้ทำบุญ ได้เยียะบุญนักกว่าบาปนะ อันนี้ก็มีหลายนะ ศรัทธาตังหลาย ฉะนั้นบุคคลตี้สาม ทำบาปหรือว่าสร้างบาปอกุศลนักกว่าบุญกุศลก็มีนะ ส่วนบุคคลตี้สี่ อันนี้บ่ฟังใผนะ ฟังตั๋วเก่าล้วนๆ นะ ทำบาปล้วนๆ นะ ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาจะเป๋นบุคคลตี้นึ่ง ตี้สอง ตี้สาม ตี้สี่ ขึ้นอยู่ตี้ตั๋วของทุกท่านนะ เกิดมาก็สร้างบุญล้วนๆ สร้างกุศลนะ พยายามหาสิ่งต่างๆ ตี้ดีกับตั๋วเก่า ตี้ดีกับสังคม แล้วก็ดีเป๋นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะ ประก๋านตี้สองนั้น สร้างทั้งบุญ สร้างทั้งบาปนะ แต่ว่าบางเตื้อก็เยียะบุญนักกว่าบาปอกุศลนะ บุคคลตี้สาม เยียะบาปนักกว่าบุญนะ แล้วก็บุคคลตี้สี่นั้น เยียะบาปล้วนๆ ฉะนั้นถามว่าคตินะ เหมือนกั๋น แต่มันยากนะ จะหื้อคตินั้นเหมือนกั๋น แต่มันยาก เพราะหยัง เพราะความแตกต่างหลากหลายชีวิตจึงเกิดขึ้น ความแตกต่างหลากหลายชีวิตจึงเกิดขึ้นนะ เหมือนกับก้าเวลา ในฮอยของก๋านสร้างคุณงามความดีดังบทกลอนตี้เปิ้นได้ฝากไว้ว่า วันเวลาหมุนเวียนดั่งสายน้ำ แห่งชีวิตตอกย้ำทุกอย่างทุกก้าวย่าง ที่ทำดีส่องไสวในสายทาง ไม่จืดจางแม้กายจะกลายเป็นธุลี ยามรุ่งอรุณเริ่มต้นด้วยหัวใจ บ่มเพาะไว้ความเมตตาและศักดิ์ศรี ยามสายบ่ายตรากตรำทำหน้าที่ เพื่อโลกนี้งดงามด้วยน้ำมือ อดีตคือบทเรียนที่ผ่านพ้น ปัจจุบันฝึกฝนและยึดถือ อนาคตขานรับเป็นเสียงลือ ชื่อเสียงคือผลบุญที่หนุนนำ เวลาอาจสั้นยาวไม่เท่ากัน แต่ความดีนั้นคงมั่นไม่ตกต่ำ ประดับโลกด้วยการที่น้อมทำ เป็นรอยจำตราตรึงชั่วกาลนาน ฉะนั้นอันนี้ก็เป๋นสิ่งตี้ทำหื้อทุกท่านนั้นน่าคิดเหมือนกั๋นว่า เวลาของคนเฮานั้นเนี่ยเต้ากั๋นศรัทธา 24 ชั่วโมงเหมือนกั๋น อยู่ตี้ว่าเฮาจะมุ่งมั่นตี้จะเยียะจะสร้างคุณงามความดีหื้อกับจีวิต หื้อกับตั๋วเก่า หื้อกับสังคม นักน้อยอย่างใด ก็ขึ้นอยู่ตี้ตั๋วของทุกท่านเอง และก็ในเดือนถัดไปก็จะเป๋นวันมาฆบูชานะ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 หรือว่าเดือน 4 ในปี๋ตี้มีอธิกมาสนะ ในปี๋ 2569 นั้นตรงกับวันอังคารตี้ 3 มีนาคมนะ เป๋นวันสำคัญตางพระพุทธศาสนาตี้เกิดจาตุรงคสันนิบาตนะ คือพระอรหันต์ 1,250 ต๋นมาประชุมกั๋นโดยบ่ได้นัดหมาย พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป๋นหัวใจ๋หลักในพระพุทธศาสนา ก๋านเยียะก๋านสร้างคุณงามความดีละเว้นจากความชั่วตังหลาย และก็แป๋งจิตแป๋งใจ๋หื้อสดใส หื้อบริสุทธิ์ อันนี้ก็จะเป๋นเรื่องราว เดี๋ยวก็เอามาเล่ากั๋นเมื่อรุ่นนะ เพียงแต่ว่าอยากจะบอกทุกท่านว่านะ วันเวลาทุกวันนั้นมีความสำคัญ มันก็ผ่านไปติ๊กๆ นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ผ่านไปติ๊กๆ อยู่ตี้ว่า ท่านจะใจ๊เวลานั้นหื้อเกิดประโยชน์อย่างใด อันนี้ขึ้นอยู่กับตั๋วท่านเองนะ ก่อนตี้เฮาจะจบรายการธรรมะรับอรุณในช่วงเจ๊าวันนี้ ก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์หื้อกับทุกท่านว่านะ ในวันตี้ 28 นะ 29 มีนาคม 2569 ตางปี้น้องกลุ่มชาติพันธุ์ลัวะเฮา ก็จะมีกิจกรรม มีงานจัดขึ้น ซึ่งก็เป๋นวันละเวอะนะ ปี๋นี้เป๋นครั้งตี้ 5 จะได้มีก๋านจัด ณ บ้านอมพายนะ ตำบลป่าแป๋นะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งตรงกับวันตี้ 28 29 มีก๋านแสดงประเพณีดั้งเดิมตี้อบอวลไปด้วยความศรัทธา ก๋านแสดงชนเผ่า แล้วก็พบปะกับขบวนอาหารละเวอะ แล้วก็จากภูมิปัญญา เวทีเสวนาต่างๆ อันนี้ก็ท่านใดมีโอกาสก็สามารถไปได้นะ ตี้บ้านอมพายนะ บ้านอมพาย ส่วนวันตี้ 25 กุมภาพันธ์ อดีตกษัตริย์องค์ตี้ 13 แห่งเมืองระมิงค์นครเจียงใหม่ปัจจุบัน ซึ่งก็จะมีก๋านจัดงานสมโภชป้อขุนหลวง ในวันตี้ 25 กุมภาพันธ์ 2569 ซึ่งก็ขอเจิญจวนศรัทธาญาติโยมท่านใดตี้มีโอกาสมาแอ่ว หรือเมื่อมาตำบลบ่อหลวงแล้ว จะแวะมาแอ่วตี้ศูนย์เรียนรู้ละวะรัตนปัญญา ตำบลบ่อหลวง อำเภอฮอด จังหวัดเจียงใหม่ ก็ขอเรียนเจิญได้ มาพบปะ มาแอ่ว มาผ่อ มากอย มาถ่ายรูปกับพิพิธภัณฑ์เฮือนลัวะนะ ตี้ศูนย์เรียนรู้เฮาได้ ฉะนั้นวันนี้ก็จะ วันนี้เปลี่ยนฉาก เพราะว่าอาตมาภาพได้ออกอากาศตี้พิพิธภัณฑ์เฮือนลัวะนะ อันนี้ก็เรียนแจ้งหื้อกับทุกท่านเนาะ ท่านใดอยากจะมีส่วนตรงไหน อยากจะมีส่วนตรงใดก็เรียนเจิญได้ ก็ฝากประชาสัมพันธ์สองสามข่าว ท้ายที่สุดก็อย่าลืมเนอะ ศรัทธาญาติโยม ฮักษาศีลนะ ศีลห้าเป๋นเครื่องหมาย แล้วก็เป๋นปกติของความเป๋นมนุษย์นะ แล้วก็ถือว่าเฮาได้บุญได้กุศล ทานเฮาก็เยียะไป ศีลเฮาก็ฮักษาไปอย่างสม่ำเสมอ ภาวนาเฮาก็ทำไปต๋ามก๋ำลังของทุกท่าน ตานศีลภาวนามีความสำคัญ แล้วก็อย่าลืมว่าทุกๆ ย่างก้าวก๋านใจ๊ชีวิตเฮานั้นนะ สติและปัญญามีความสำคัญนะ ส่วนในท้ายที่สุดของก๋านดำเนินรายก๋าน ธรรมะรับอรุณในเจ๊าวันนี้นะ วันอังคารนะ บางเตื้อก็หนึ่งเตื้อสองเตื้อนะ แล้วก็บางเตื้อก็สามเตื้อต๋ามโอกาสของแต่ละเดือน อาตมาภาพขออำนวยอวยปอนหื้อต้านผู้ฟังทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่ก๋านงาน หื้อได้เป๋นผู้ตี้ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมในบวรพระพุทธศาสนา จุ่งได้ฮักษาคุณงามความดี ได้สั่งสมบุญกุศล คือตานศีลภาวนา โดยสม่ำเสมอนะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป๋นตี้ฮักของหมู่มนุษย์และเตวดาตังหลาย ได้สมกำมาดกำปรารถนาในสิ่งตี้กึ๊ดตี้สร้าง ตี้ถูกต้องต๋ามทำนองคลองธรรม โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านทุกประการเทอญ ขอ